ตัวนี้จะเป็นโต๊ะฝึกสำหรับงัดข้อนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นรอกฝึกที่จะปรับสูงต่ำได้ เราจะมีสลักตรงนี้ที่จะปรับ ต่ำปรับสูงได้ นะครับ แล้วเราก็จะเล่น อันนี้จะลองเล่นด้วยแขนซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ด้วยแขนขวา ตัวนี้ก็จะเป็นรอกฝึกนะครับ แบบมีสองโหลด ก็คือโหลดแรกคือจะมาจาก รอกปรับตัวนี้ แล้วโหลดที่สองก็จะมาจาก แฮนด์ตัวนี้ นะครับ การใช้งานก็คือว่าเราก็จะโยก รอกแรกโหลดแรกมาก่อน เสร็จแล้วก็ งัด อันนี้เป็นการฝึกมือขวานะครับ แต่ถ้าเราจะฝึกมือซ้ายเนี่ย เราสามารถที่จะปรับได้ นี่คือ สลับ แล้วก็เปลี่ยนข้าง นะครับ ดึงโหลดแรก งัดโหลดสอง อันนี้เป็นการฝึกมือซ้าย เป็นตัวฝึกข้อมือนะฮะ ซึ่งเราจะบิดให้ สลิงตึงนิดนึง เสร็จแล้วก็ บิดข้อมือ นะครับ อันนี้มือขวา แล้วก็ถ้าจะเล่นมือซ้ายก็บิดขึ้นมา แล้วก็เล่นมือซ้าย ถ้าจะใช้ฝึก คลิปจับก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันก็คือ อันนี้ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ ทางนี้ก็คือตามเข็มนาฬิกา ก็จะเป็นตัวฝึกนิ้วมือนะฮะ hand gripper แล้วก็เล่นทีละมือ มือขวาก่อน แล้วก็มือซ้าย ถ้าโหลดหนักๆก็เล่นสองมือก็ได้
ไม่เอาไปห้าง ห้าง